เนื่องโดยบุคลากรมีแต่เด็กน้อยน้ำกัน ปกติแล้ว วงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคน ถ้าวงหมอลำหรือค่ายเพลงอ่ะเจ้าของค่ายหรือนายห้างมันต้องอายุ50ขึ้นใช่ไหมพวกนายห้างค่ายเพลง นายห้าง ผู้เจ้าของไอเหล่าเจ้าของกิจการหรือต่างๆต้องอายุ40อัพ แต่ผมอ่ะเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของวงหมอลำเป็นเจ้าของค่ายเพลงแล้วเนื่องว่าอายุ24 ปีเราก็ต้องมีวุฒิภาวะมากๆในการเอา คนให้อยู่ แล้วก็ ในการ สร้างขวัญกำลังใจให้กับทีมงานสร้างความเชื่อมั่น ให้เขาเชื่อมั่นให้เขารู้สึกปลอดภัย ถึงแม้ทีมงานคนนั้นจะอายุเยอะกว่าเราแต่เขาเห็นเราแล้วเขาอุ่นใจว่า อย่างน้อยวันนี้บอสก็ดูแลบอส เจ้าภาพและนี้บอสก็ยังอยู่หลังห่านจนจบ เคลียร์ตำรวจเองทุกอย่าง ไหวแล้วอ่ะอีกให้เล่นแน่อีก20 นาทีบอกงั้นนะเขาสีด้า เขาสีด้าจังวะ เมื่อเขาสีด้าหัวข่อยทีเดียวซื้อบาท100 กว่าบาทนั่นเอง เบิ้งพี่บ่าวพี่แน่นออกมาเพลงเดียวสิบอกยูริเพลงเดียวสิบอกว่าแม่นหรอไม่ใช่นะไม่ใช่ สวัสดีพี่บ่าวนาด้วยนะครับ ชอบน้องสกายมากครับบอก เดี๋ยวโทรหานักร้องใหม่ดีกว่า นักร้องใหม่ผมเสียงดีนะ นักร้องใหม่นักร้องใหม่นักร้องประจำวงลำซิ่ง
เย้ สวัสดีครับโอ้
เอาหายบันนี่ใช่หรอบันนี่ซูเสียเหรอ เป็นไงบ้างนักร้องใหม่เป็นไงบ้าง
ล็อกขวัญคักโอ้ย
รับขวัญตีมากออกมาอันมาขืนไปที่หมอลำลำซิ่ง โตเกียวเสร็จแล้วก็ ตอนรับเวลคัมบ่
เรื่องไผ่ครับ กาลายังจอยอยู่จอยขาเก่าๆอยู่ป่ะนี้
เริ่มใหม่นะคะฉันจะซื้อตั๋ว15 ใบให้ค่ะเพื่อสนับสนุน โอ้โห
มาตัว เดี๋ยวแต่ว่าวันที่อันอีหยังก่ออันปอบเล่นอันผมอยากเป็นปอบไหมครับบอส
เทียบเป็นปอบตี
เมียนจะเป็นปอบ
แบบว่าซื้อย้อนหลัง EP ได้ไหมคะซื้อได้ครับย้อนหลังซื้อได้ครับ เอาน้ำพิมพ์นอนแน่เนี่ยฝากก็พี่นอนแน่นี่นั่นออกไม่อยู่เร็ว
สวัสดีครับน้องกายบุติเชษฐ์นะครับตอนนี้ใส่นามสกุลโตเกียวได้หรือไปครับบอส
อันยาบุติเชษเอาไกลตัวเกมไม่ซื้อเดี๋ยวว่าสกายไปโหลดจบคนจำง่าย
สกายโตเกียว
ตอนนี้เขาชื่อสกายบนประเทศไทยแล้ว
เป็นบอสอุ้ยขอบคุณหลายๆครับผมฝากได้ด้วยครับสกายโตเกียวมิวสิคครับผมมาอยู่มือแรกกับเสื้อไพ่รับขวัญบักลาครับฝากแม่ๆพี่น้อง FC โตเกียวสุขุสุขคนนะครับผมเอ็นดูบักลาเนี่ยบักลาแห่งจอยอยู่
กินในเรื่องเขา FC มา
โอ้ยกินอยู่ครับกินอยู่มันบ่ขึ้น
จะกินแต่อยังอื่นหลายกินเขาแน่ซื้อบัตรคนละ2 ใบไปเลย EP นี้ขอบคุณครับขอบคุณอะไรครับ FC ซื้อไม่กำลังใจมารอเถอะลูกเขาว่ามารอเถอะลูก
ใจ
ลองเพลงกับมวนเขาว่ากันนะมวนอยู่บ่ อู้
มวนบ่ ตกใจครับว่าเมื่อคืนมันเป็นหยังเอาเพิ่นว่าสองเพลงสองเพลงลงเอาน้องยูรีว่า ผมบ่ทันได้เปิดโตอยู่อ้ายบ่ได้เฮ็ดนาลาบ่ครับ
สงสารน้องอยู่นะ แม่แล้วเธอจะลองโชว์บอกไงไปแล้วเนาะ
นั้นน้อง
ตัวเธอนั่น
ลองอยู่ครับแต่ว่าผมมันว่างสคริปต์อันไม่ตายผมอันเพลงเขมรน่ะ ยังไม่ได้ร้องเลย
เห็นซ้ำบางอย่างเราอย่างดี
เนี่ย โอ้ งานหนางานหนา
เอาลองเพลงอย่างกับมือขึ้นเพลงอย่างก็คืออย่างคล้ายๆเพลงกัน มันคล้ายๆเพลงกันมาบริษัทตายคล้ายๆกันเนาะ
ใช่ใช่ครับ มันเป็นเวอร์ชันเขมรมันชื่อว่าจองบานประบวนพรัง อยากได้เมียฝรั่งแปลว่าอยากได้เมียฝรั่ง
เขาบอกอยากให้ปอบเขาบอกว่าเขาอยากให้ปอบกินด้วยครับว่า
แต่ผมเป็นคนร้อย ใส่อยากให้กินตับบ่
อืม
อยากให้กินตับก็ซื้อตัวทำไมซื้อบัตรทำไม
อืม อืม
ขายของครับ
ขายของ
เจอกันครับผม EP ที่38นะครับผมปอบแลนด์อย่าลืมนะครับ
คุณอ้วนบอกว่าขอซื้อบัตร10 ใบจ้าโอ้
ขอบคุณมากๆครับผม จะเป็น
อยากฟัง
เคยนอน
น้องสกายร้องเพลงอันดอกสะแบงเขาว่า
หลังแสดงเอาเดี๋ยวนี้เลยบอก
เอาเซดอกนิดนิดนึงให้เพื่อนฟังอะไรเนาะ
ดึงดอกสะแบงเคยบานอยู่กลางท้อง นา แค่นี้ก็พอ
หน่อยเทสูบ้านจบบัตรอยู่
หน่อยบอก ปีนี้ต้องมาเป็นดอกสะแบงอยู่กลางเมืองใหญ่ ดอกสะแบงพลัดพรากจากถิ่นฐานมาเป็นสะแบงงามกลางป่าซีเมนต์เมืองไกลย้อนความจนบังคับเลยใด จำต้อง จากจร
จบ เอาพักผ่อนเด้อ เจอกันวันที่อะไรอีกเหรอ
ครับบอสครับ
วันที่อะไรเจอกันอีกเนี่ย
เขานัดกันในไลน์กลุ่มเดี๋ยวผมดูอีกทีครับเพราะว่า
ก็ไม่ได้เธอมาวันที่11ไม่ใช่หรอเพราะครูเขาเขียนบทให้เธอแล้ววันที่11นะ
ครับ ธันวาคม
โอเคเด้อ
ครับช่วงว่างผมไปขับรถได้ด้วยครับผมอยากเป็นคนขับรถผมอยากเห็นสุย่างเอารถ
บาย
ผมอยากไปเรียนนะ
อะไรนะ เอียงก่อนนะ
ผมอยากไปเรียนแม่นสิว่าได้เมื่อไหร่ผมมีงานโตเกียวรับสิ่งผมก็อยากไปเฮ็ดอย่างอื่น
บอก FC ทีหลัง
อัน เมื่อใดผมมีงานโตเกียวลำซิ่งผมก็อยากกันไปเฮ็ดอย่างอื่นถ้าจะมี โตเกียวมิวสิกไปคอนเสิร์ตนี่ผมก็อยากไปเก็บของช่วยอะไรประมาณนี้
อ๋อโอเคได้ ไปเป็นคอรัสสิเนาะ
ใช่ครับได้
ผู้ใหญ่ไม่ได้กับเสียปากกันสิไหมสกายเราอยู่ข้างหลัง เสียงอะไรโคตรดีที
เสียงผู้ใดอะเสียงผู้ใดอะ
เออโอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวอัปเดตไปเด้อ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับผม เสียงดีอยู่เสียงดีนิสัยดี โอ้คนสวยตึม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 พี่น้องซื้อพละ10 ใบ10 ใบ ทรงอย่างแบดเท่ดีก็สไตล์ใครมันมีหลายสไตล์ตอนนี้ โตเกียวมิวสิกนี่มีทุกแบบแล้วนะ แทบจะเป็นทีวีช่องหนึ่งแล้วนะมีบุคลิกมีนักแสดงมีนักแสดง อยากทำงานหาเงินใช่นางก็ไม่มีงานเลยนางก็อยากทำงานนางก็หางานนั่นแหละมีงวดรถงวดอะไรก็ ลำพังวงลำซิ่งงานมันก็ไม่ได้มีงานทุกวันเหมือนโปรเจกต์หนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะหางานให้นางทำอยู่ ทำอะไรดีวะ ไปยกโคงยกของ ขับรถก็มีแล้วนี่หว่า ชอบหนวดค่ะสยิวดีค่ะทรงเถื่อนถูกใจ <laughs> บางครั้งนักร้องมันก็แล้วแต่คนชอบบางคนเขาก็ชอบทรงนี้มันก็เยอะแยะไปหมด ไม่มีใครชอบเหมือนกันหมดทุกคนในโลกนี้ มีแซ่เมื่อไหร่บ้านแน่นอน พากันซีเรียสหลายเอาน้องไปคอนเสิร์ตนำเนี่ยน้องบิ๊กว่าสั่น ก็อยากเอาไปอยู่พี่น้อง แต่ว่า มันคือหลายแล้ว ใครอยากให้น้องอยู่ในโปรเจกต์2ไง ใครว่างไว้น้องไปโปรเจกต์2ไง เอาน้องไปโปรเจกต์1ด้วยเลยค่ะ โปรเจกต์1มันมีตัวโจ๊กเยอะแบบมีกล้องมีอะไรแต่ว่าก็เอาไปได้แหละแต่เราขอดูจังหวะดีๆให้ ไม่งั้นมันจะเยอะไปทุกวันนี้ยังไปออกคอนเสิร์ตเดี๋ยวเงียกันร้องเดี๋ยวมึงร้องพูละเพลง แต่ว่ากับเสียวนั่งไปน้ำอยู่ดอก นั่งมีความอยากทำงานอยากมีเงินรายได้นั่งอยากมีงานกับมีงวดรถเนาะสัว กับ เราสิให้ดอก FC กับคืนซอยเนี่ย FC ก็คือน้องน่ารักจริงๆแล้วเป็นคนน่ารักสุภาพมีมารยาท ถ้าเห็นตัวจริงก็จะหลงรักบอกเลยเห็นเขาสักลายอย่างนั้นไม่ใช่เขาเป็นคนเถื่อนคนอะไรนะเขาเป็นคนน่ารัก อยู่โปรเจกต์หนึ่งอ่ะตอนนี้โปรเจกต์หนึ่งอ่ะ ญาติกันเราบักคักมึก ฉันให้โควต้าสมมติซีแกมหนูร้องได้แค่3เพลงนะลูก อยากลองซีเพลงกับว่าไดเพราะว่ามันปืนเขาสิบอยลองตอนนี้คือนักร้องเขาหลายแห้ง น้องสกายกำลังไฟแรงน้องอยากออกงานเยอะใช่เก่งเป็นคนที่เก่งฉันเห็นอะ คือเรามองแล้วเรายังเอ้ยหลงรักเพื่อนหลงรักผู้ชายคนนี้คือหมายว่า มันเป็นถึงแม้มันจะแบบว่ามี แบบ คนบ้านเฮานี่ มองคนที่ภายนอกว่าโอ้ยสักลายว่ะ อย่างนั้นอย่างนี้ว่ะอะไรเงี้ย แต่ที่จริงแล้วว่ะ ไม่ได้เกี่ยวเลยคุณภาพเขาล้นกว่าสิ่งที่คุณมองเห็น อันซุ่มรอๆนั่นบ่ได้เคิงนั่งกับมีหลาย